สวัสดีครับมาพบกับรายการนอชอไม่ทิ้งกันนะฮะก่อนอื่นเลยขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับเครื่องดื่มกระสู้และบริษัท พี พี Cargo International Group วันนี้เนี่ยผมมาหาน้องโจ้นะน้องโจ้เนี่ยเป็นอดีตโทษนะพ้นโทษออกมาเสร็จแล้วมาประกอบอาชีพเนี่ยเขาเรียกว่าทำพวงมาลัยขายนะฮะเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาดีกว่าฮะไปเลยฮะอ้าวสวัสดีครับโจ้สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ
เฮ้ย โจ้เนี่ยตรงนี้มันมันมันที่ไหนเนี่ย
ตรงนี้หมู่บ้านวิเศษสุขพันธานรสิงห์ครับ
อ๋อคือเข้ามาตรงจากหมู่บ้านเนี่ยมาเจออะไรเนี่ยเรียกว่าอะไรป้อมยามปุ๊บก็จะเจอร้านเลย
ป้อมยามเจอเลยครับ ใช่ครับ
เอาโจ้ขายตรงเนี้ยตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ผมขายตรงนี้ตั้งแต่ ช่วงตีห้าครึ่งถึงสิบโมงครับ
ถึงสิบโมงเลยนะ
ใช่ครับ
เอาละ โจ้เนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งครับเป็นอดีตโทษเข้าออกเรือนจำทั้งหมดกี่รอบเนี่ย
เข้าประมาณหกรอบครับ
หกรอบแล้วพ้นโทษมารอบนี้นานแค่ไหนแล้ว
ครับผม ได้ปีฝ่าแล้วครับ
ตัดสินใจว่าไม่เอาละ
ไม่เอาแล้วครับ
เข็ดไหม
ก็ เข็ดพอสมควรครับ เพราะว่าติดไปนานอยู่
ติดไปนานใช่ไหม
ครับผม
และร้านนี้ไปเอาฝีไม้ลายมือในการทำพวกนี้มาจากไหนอ่ะ
ออกมาจากภรรยาครับ
อ่า
ภรรยาเขามีฝีมือทางด้านนี้อยู่แล้ว
แล้วก็ทำอยู่ด้วยกันอยู่เป็นคู่ชีวิตด้วยกัน
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างเงี้ยมันขายแบบนี้รายได้มันอยู่ได้ไหม
ก็ พออยู่ได้ครับ พอไม่ถึงกับขั้นต้องเดือดร้อนอะไร เลี้ยงครอบครัวได้อยู่
เออ อ่ะท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยู่แถวนี้สามารถผ่านมาที่นี่นะ
ครับ
ก็แวะเวียนมาเขาเรียกสนับสนุนน้องโจ้นะมาช่วยกันซื้อหรือว่าเอาไปทำอะไรก็ได้
ครับ ครับ ครับผม
เพื่อสร้างกำลังใจที่ดีนะ
ครับ
อาชีพชีพสุจริตเนี่ยทำออกมาเนี่ย ผมจะพูดว่ายังไงดีหนึ่งรู้สึกอายไหม
ไม่อายครับ ภูมิใจครับ
ภูมิใจ
ใช่ครับ
เออ
ดีกว่าเราไปหลบๆซ่อนๆ
เออ
อย่างนี้เราขายได้สบายเลย เราไม่ต้องไปกลัวใครไม่ต้องอะไรอะไร
เออเพราะบางคนเนี่ยพ้นโทษออกมาบางทีเวลาทำอาชีพสุจริตแต่ช่วงแรกๆเขาจะรู้สึกอาย
อ๋อครับ
หลายคนที่ผมถามนะเพราะว่าเขาอาจจะเคอะเขินไม่เคยทำสิ่งดีไงทำแต่สิ่งแบบเดิมๆอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อ
อันนี้ก็คือทำมาประมาณนานแค่ไหนแล้วเนี่ย
อันนี้ร้านนี้ก็เปิดมาได้ร่วม สองปีแล้วครับ
อ๋อมาเช่าที่ตรงนี้
ใช่ครับ
เออแล้วก็อยู่เช่าที่นี่แพงไหม
ค่าที่ก็วันละหนึ่งร้อยบาทครับ
เออเขาก็ไม่ได้แพงมากเลย
ไม่แพงมากครับ
แล้วคนให้เช่าที่เขาเห็นรอยสักเราขนาดนี้เขาโอเคไหม
โอเคครับผมก็โอเคเขาก็ให้เปิดโอกาสให้เรา
เออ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 
เขาก็ไม่ได้ว่ารังเกียจหรือว่าปฏิเสธอะไรเรา
อ่าอ่ะสุดท้ายเนี่ยก่อนที่จะจากกันไปนะท่านผู้ชม โจ้เคยผ่านเรือนจำมาหกครั้งเนี่ยคือเก่ารอบอ่ะเป็นซ้ำซากเหมือนผมอ่ะ
ครับผม
แล้ววันนี้พอเริ่มต้นทำอาชีพสุจริตถึงจะเป็นร้านอะไรนี่ก็จริง อยากจะให้กำลังใจกับคนที่เป็นอดีตโทษออกมาเนี่ยอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในการประกอบอาชีพสุจริตเชิญเลยฮะ
อ๋อ ก็อยากจะ ฝากไว้นะครับ ช่องทางการทำมาหากินมันมีหลายช่องทางที่ว่า เราสามารถเลือกทำได้ ไม่จำเป็นต้องย้อนกลับไปทำสิ่งเดิม เพราะว่าเงินมัน ได้ไวก็จริงอะแต่ว่ามันได้ไม่คุ้มเสียครับ
โอ้โห ขอบคุณมากน้องโจ้
ครับขอบคุณครับ
หวังว่าท่านผู้ชมนะจะได้กำลังใจจาก ตอนนี้นะก็สามารถพิมพ์ข้อความให้กำลังใจน้องโจ้ได้นะครับหรือว่าใครแวะผ่านไปผ่านมาก็มาช่วยสนับสนุนน้องโจ้ได้แล้วมาพบกับรายการนอชอมติกันครั้งต่อไปว่าจะพายพบใครสำหรับวันนี้ผมกับน้องโจ้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ